สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยที่ออกวันที่ 16 เนาะ ออกมื้อวานนี่เนาะพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ตาจะมาลงแนวทางของมาดามคำนวณค่ะ ของเพิ่นเข้าไปล่างเนาะค่ะ 78 ตัดออกมา นี่สูตรตัดเนาะค่ะ ให้เบิ่งของเพิ่น ประวัติเพิ่นของมื้อวานเนาะ รัฐบาลไทยของดารามาดามเนาะค่ะ 78 แต่ออก 87 เนาะ ถือว่าเดินว่าเข้า ของมาดามคำนวณค่ะ มีไผได้ไผหมานบ่เนาะพี่น้อง ผู้ใดโชคดีก็ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจด้วยเนาะค่ะ ผู้ใดได้ดีใจนำ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของมาดามคำนวณค่ะ ของมาดามคำนวณเพิ่นให้มาแล้ว ให้เจ๊ตามาลงก่อนฮ้อนๆ เนาะค่ะ ทันใจเลย ทันใจเพราะว่าเลขเพิ่นเข้าเด้ เลขเพิ่นเข้าเพิ่นปัง ต้องลุก ต้องฟ้าวลงนะพี่น้องเนาะ ให้เอฟซีเห็น เอามาแนใส่กันจักหน่อย อันเก่ากับอันใหม่เนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าเปรียบเทียบที่ผ่านมา ที่เพิ่นเข้าไปแล้วเนาะค่ะ ออกไปแล้วของมาดามคำนวณเนาะ แคปหน้าจอไว้ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ มาดามคำนวณคนสวย วันที่ 1 ค่ะ วันที่ 1 พฤษภา มิถุนาเนาะ 1 เดือน 6 68 ค่ะ ของมาดามคำนวณเพิ่น รัฐบาลไทยค่ะ สูตรเต็ม วิ่งรูดเพิ่นให้มา 0 กับ 9 ค่ะ สองตัวหกหาง 03 04 07 93 94 97 ค่ะ มีกันค่ะ กัน 81 เนาะ เพิ่นกันมา 81 สามตัวสามหาง 603 403 497 ค่ะ วันที่ 1 ไปลุ้นกันต่อกับมาดามคำนวณเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณค่ะ ที่เอาแนวทางรัฐบาลไทยมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อกับมาดามคำนวณวันที่ 1 เนาะ เจ๊ตาก็จะพยายามลงไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะ ของหลายๆ เซียนเนาะ มื้อนี้ลงของมาดามคำนวณก่อน จะมีสองเซียนค่ะที่เพิ่นเข้าเนาะ มาดามคำนวณก็ได้ประชันกันกับอัน อ.เพชรค่ะ นี่จะเป็นสูตรตัดของเพิ่นค่ะ สูตรตัด สูตรตัดของมาดามคำนวณ สูตรตัดวิ่งบนล่างค่ะ วิ่งบนล่างเพิ่นให้ 9 เนาะ เพิ่นให้ 9 มา สามตัวหนึ่งหาง 749 สองตัวสามหาง 49 79 74 ค่ะ ไปลุ้นกันใหม่เนาะ วันที่ 1 ค่ะ กับมาดามคำนวณ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ จะไปต่อกับมาดามเนาะ นี่จะเป็นสูตรตัดที่วันที่ 16 นะคะ สูตรตัดของมาดามคำนวณ สูตรตัด สูตรตัดของดารามาดาม แคปหน้าจอไว้เถาเบิ่งเนาะค่ะ แคปหน้าจอ เพราะว่าเอฟซีเจ๊ตาบอกว่าเอาอันใหม่อันเก่ามาแลใส่กัน เราจะได้แคปหน้าจอใน จำบ่ได้เจ๊ตาว่าซั่น จัดให้ค่ะ จัดให้เนาะ แคป แต่เพิ่นอาจจะแคปบ่ทันเนาะค่ะ ถึงแคปบ่ทันมันไวแล้วก็จำบ่ได้เนาะ บ่เป็นหยังค่ะ เจ๊ตาจัดให้ เอาไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อกับ อ.เพชรค่ะ มันจะเป็นของ อ.เพชร ของมื้อวานนี้เพิ่นก็เข้าไปเนาะค่ะ มื้อวานนี้เพิ่นเข้าไป อ.เพชร 90 เนาะ หวยออกบน 09 ค่ะ 309 ของ อ.เพชรออก 90 เนาะ บนเนาะค่ะ บน เอามาให้เบิ่งสูตรตัดกับสูตรตัดกับสูตรเต็มเนาะค่ะ ของ อ.เพชร ตัดออกมา 9 แล้วก็ตัดออกมาอันสามหาง 90 เนาะค่ะ พิจารณาค่ะ พิจารณาไว้วันที่ 1 นี่สูตรตัดเพิ่น ตัดเอามา 9 แล้วก็มี 90 เนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินว่าเข้าอยู่เนาะ บ่หลุด มีไผตามของ อ.เพชร มีเอฟซีตามบ่ค่ะ คันผู้ใดได้ คันไผตามกับ อ.เพชรก็ดีใจนำค่ะ ดีใจนำ คันไผตามกับ อ.เพชร ถ้ามีผู้ใดเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่ของเพิ่น วันที่ 1 เนาะ ให้มาแล้ว ของเพิ่นเข้าเพิ่นปัง ก็ต้องฟ้าวลงให้เอฟซีเบิ่งเนาะค่ะ ลงให้เอฟซีเบิ่ง วันที่ 1 วันที่ 1 วิ่งบนล่างค่ะ บนล่าง 5 กับ 1 สองตัวสามหาง 57 58 59 15 16 17 สามตัวสามหาง 158 516 515 ค่ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.เพชรรัฐบาลไทยค่ะ สามหางค่ะ เพิ่นให้มา 158 58 18 เนาะ สองหาง สามตัว 158 515 ค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.เพชร นี่จะเป็นสูตรตัดเพิ่นค่ะ สูตรตัด สูตรตัดของ อ.เพชร แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอ รัฐบาลไทยวันที่ 1 วิ่ง เพิ่นตัดมาค่ะ ตัด 5 สูตรตัดให้ 5 มา สองตัวสามหาง ให้ 58 15 18 เนาะ สามตัวหนึ่งหางค่ะ สามตัวหางเดียว 158 วันที่ 1 ไปลุ้นต่อกับ อ.เพชรเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับ อ.เพชร ต่อกับ อ.เพชร แคปหน้าจอเนาะค่ะ นี่สูตรเต็มของเพิ่น เจ๊ตาก็จะเอามาเปรียบให้พี่น้องแคปหน้าจอใส่กันกับของมาดามคำนวณค่ะ สองเซียนนี่ผชันกันเนาะ เพราะของพวกเพิ่นเข้าเนาะค่ะ รัฐบาลไทยเนาะ เอาไว้แลใส่กันพี่น้อง เปรียบเทียบใส่กัน หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ของรัฐบาลไทยวันที่ 1 ค่ะพี่น้อง หยิบจับลอตเตอรี่กันไว้เนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ อ.เพชรกับมาดามคำนวณเนาะค่ะ สองเซียนดังค่ะ คลิปนี้มีแค่สองเซียนรัฐบาลไทยที่เจ๊ตาลงเนาะ นี่จะเป็นสูตรตัดค่ะ สูตรตัดเจ๊ตาก็จะเอามาใส่กัน ให้พี่น้องเบิ่งแน่ใส่กัน พิจารณาใส่กันค่ะ มาดามคำนวณกับ อ.เพชรค่ะ สองเซียนดัง เลขเพิ่นเข้าเพิ่นปังเนาะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาไว้ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.เพชรค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็มากดไลค์กดแชร์เนาะ มาคอมเมนต์ เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังแรงใจช่องน้อยๆของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ไผได้มื้อวานนี่โชคดีก็ดีใจนำเนาะ เฮาก็ไปใหม่ไปต่อกับมาดามคำนวณกับ อ.เพชรค่ะ ไปต่อไปใหม่ มาดามคำนวณวันที่ 1 เนาะค่ะ กับ อ.เพชรเนาะ คลิปนี้สองเซียนดัง แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ พิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะ เลขทุกตัวก็เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ